กบเหรอเนี่ย กบหรือเขียดเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กุ๊กไก่จะทำเมนูกบให้ทุกคนในบ้านกินนะคะ มันเล็กขนาดนี้ บ้านเรามันน่าจะเรียกเขียดยักษ์เนาะ แต่ว่านี่มันคือกบจริงๆนะคะ ทำความสะอาดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาหมักกบนะคะ รากผักชีแล้วก็กระเทียม พริกไทย ให้ทุกคนดูนะคะ กบที่เขาขายที่นี่เขาก็จะมีมาขายแค่แบบนี้นะ จะไม่มีเป็นรูปร่างทั้งตัวนะคะ จะมีแค่ส่วนน่องเท่านั้นเองที่เขาตัดมาขาย ส่วนอื่นกุ๊กไก่ว่าเขาน่าจะเอาไปทำอาหารสัตว์เนาะ หากินยากนะคะ กบที่นี่ เพราะว่ามันมีคนกินไม่ค่อยมากแล้ว ไม่เหมือนเมื่อก่อนเนาะ เมื่อก่อนเนี้ยคนจะกินเยอะมากนะ สมัยโบราณเนาะ ซึ่งสมัยโบราณเราไม่ได้มีหมูไก่กินเหมือนสมัยนี้เนาะ เขาก็จะหาอาหารจากแหล่งธรรมชาติ พวกของที่อยู่ตามแม่น้ำลำคลองที่เป็นโปรตีนอะเนาะ พวกกุ้งหอยปูปลาอะไรแบบนี้รวมถึงกบด้วย กุ๊กไก่ใส่อะไรไปมั่งแล้วนะ ซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วมันก็ลดจำนวนลงมากเหมือนกันนะ เหมือนที่อื่นๆทั่วโลกนะคะ ซึ่งมนุษย์เพิ่มขึ้น มีการเกษตร มีการใช้ยาฆ่าแมลงเพิ่มขึ้น อันนี้เกลือ ก็ทำให้สัตว์ตามธรรมชาติพวกนี้ลดจำนวนลง ทำให้กบในอิตาลีเนี่ยหากินยากมากนะ ส่วนใหญ่ที่มีมาขายนะคะ ก็จะแช่แข็งมาจากต่างประเทศ แถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อะไรแบบนี้ แล้วก็จากโรมาเนียก็มีนะ ผงปรุงรสนะคะ เดี๋ยวคลุกให้มันเข้ากันแล้วก็หมักเอาไว้ กูเคยได้กินครั้งนี้เป็นครั้งที่2เองนะ ตั้งแต่มาอยู่อิตาลีนะคะ ครั้งที่แล้วเมื่อ 11 ปีที่แล้วนะ ครั้งแรกที่ได้กินกบในอิตาลี แล้วก็มีขายในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วตั้งแต่นั้นก็ไม่เจออีกเลย หรือเราไม่รู้ว่าไปบางทีเราไม่ไปสบเหมาะที่มันมีมาขายเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้มีมาขายตลอดนะคะ เพราะว่าอิตาลีมันมีฤดูหนาวเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกบมันก็จะมีแค่ในช่วงบางเดือนเท่านั้นนะ หมูหมูหมูเชอรี่ขออุ้มได้ไหมนี่นานๆทุกคนจะเห็นนะเชอรี่ไม่ค่อยให้อุ้มนะ นี่อุ้มแล้วจะเป็นแบบนี้ทุกคน ไม่ข่วนนะคะตบนะตบดังปุ๊บเลยนะมือหนักด้วยไม่กางเล็บนะ เชอรี่แก่แล้วนะเนี่ยเพิ่งลุกมาจากที่นอนมาเลยจับได้ ไม่ค่อยเห็นกันเนาะตัวนี้ไม่ค่อยเอามาออกกล้องเพราะว่า นางเป็นมาเฟีย รักแม่ที่สุดด้วยนะเนี่ย รักมาม่าไหมคะ รักแต่อย่าอุ้มหนู ไปออกแล้วไป ฝนตกนะหมู ต้องตัวนี้ออกกล้องบ่อยมาก ผมชื่ออะไรแนะนำตัวดิครับ ผู้ชายหนึ่งเดียว ผมชื่อจีโน่ครับเอาหนับบอนนี่เข้ามาแล้ว เดี๋ยวจะจับออกกล้องอวดคุณผู้ชมให้หมดเลยจีโน่ออกกล้องบ่อยมากเพราะมึนจับทำอะไรก็ทำจีโน่กินกบไหมวันนี้ จีโน่กินทุกอย่างครับผม แต่ไม่เคยกินกบนะแถวนี้ไม่เคยเห็นกบสักที นี่เดี๋ยวไปจับอีกตัวดีกว่า ฉันรู้ว่าเธออยากอยู่ตรงนี้นานๆแต่ให้คนอื่นเขาออกกล้องบ้างนะโอเค หนูวันนี้มาแล้วค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่คิดถึงเหมียวเหมียวใช่ไหม อุ้ยตาโต เจ้าหนูมังคุดของพี่หวานเนี่ยเท้าเหมือนกลีบมังคุดเลย เบื่อเหรอ วันนี้ล่ะเคยกินกบไหม ก็อย่างที่บอกนะคะไม่เคยเห็นกบเลยในย่านนี้เคยเห็นแต่งูแล้วบอนนี่ก็ชอบกินมากด้วย วันนี้กินกบไหมคะ วันนี้ไม่เคยเห็นกบเลยค่ะ กบไม่มีแถวนี้ค่ะใช่ไหม อ่ะมาม่าจะปล่อยละ พอกรุบกริบให้คุณผู้ชมที่คิดถึงเมียวเมียวให้คิดถึงโนเรามาพูดเรื่องกบกันดีกว่า เดี๋ยวกุ๊กไก่จะพาทุกคนมาดูหน้าตาของเจ้ากบที่เขากินกันในอิตาลีเนี่ยมันจะเหมือนหน้าตาของกบที่ประเทศไทยไหม เอาจริงนะกุ๊กไก่อยู่อิตาลีมา10 กว่าปีไม่เคยเห็นกบตัวเป็นๆเลยนะคะเคยเห็นแต่ลูกออสลูกออสเนี่ยเห็นบ่อยตอนไปตกปลากับพี่มิกหน้าร้อนเนาะตามลำห้วยลำธารเนี่ยลูกออสเยอะมากๆนะคะแต่ก็ไม่เคยเห็นกบสักทีสงสัยจะไปไม่ถูกช่วงตอนที่มันโตเป็นกบหรือเปล่าหรือว่ามันซ่อนเก่งหรือเปล่าเพราะว่าตามลำธารลำห้วยอะหินมันเยอะเนาะอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ก็ไม่เคยเห็นนะคะมารู้จักไปพร้อมๆกันนะคะหน้าตามันเป็นแบบนี้ น่ารักอะ <laughs> แต่ก็น่ากินนะ <laughs> ตอนนี้มันมีแต่ขาแล้วมันน่ากินเนาะนี่นะคะสองสายพันธุ์นี้นะเป็นสายพันธุ์ที่เขาจับกินกันที่อิตาลีนะคะซึ่งตอนนี้มันลดปริมาณลงน้อยมากหากินยากมากนะกบแท้ๆจากอิตาลีนะคะส่วนใหญ่มันจะมีมาขายจากประเทศอื่นมากกว่าที่อิตาลีนำเข้ามาเนาะ สาเหตุนะคะก็เหมือนทั่วโลก ธรรมชาติมันเปลี่ยนไปมนุษย์เพิ่มขึ้นใช้ยาฆ่าแมลงยากำจัดวัชพืชเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นอาหารตามธรรมชาติเนี่ยมันก็หายไปเนาะอย่างสมัยก่อนไม่ว่าชาติไหนทั่วโลกสมัยก่อนไม่มีฟาร์มหมูไม่มีฟาร์มวัวฟาร์มไก่ เขาก็หาอาหารกินตามธรรมชาติ กุ้งหอยปูปลากบก็จับมากินเนาะ หอยทากก็เหมือนกันอาหารพื้นบ้านในอิตาลีที่ค่อยๆจางหายไปเนี่ยกูเคยเห็นหลายอย่างเลยนะตั้งแค่มาอยู่แค่10 กว่าปีเนี่ย ตีนไก่เขาก็ไม่กินกันแล้วคนรุ่นใหม่ไม่กินคนสมัยก่อนกินกบเนี่ยคนสมัยใหม่ก็ ไม่กินแทบจะไม่กินเลยนะคะแล้วก็หอยทากเนี่ยตามสวนเนี่ยเยอะแยะเลยนะที่เขากินกันนะกุ๊กไก่ก็อยากกินแต่ไม่กล้าจับมาทำกินเพราะว่า มันเป็นการทารุณสัตว์มากเลยนะกว่าที่จะเอามันมาทำกินได้ต้องมาขังไว้ให้มันคายเมือกออกให้หมดเนาะ ซึ่งทำให้วัฒนธรรมพวกนี้มันเลือนหายไปเรื่อยๆของพวกนี้ก็เลยหากินยากมากขึ้นเนาะอย่างกบเนี่ยมาจากอิตาลีแท้ๆเนี่ยหากินยากจริงๆนะเนี่ยกุ๊กไก่เพิ่งเคยเจอครั้งที่2เนี่ยอยู่อิตาลี10 กว่าปีเนี่ย2 ครั้งเองนะแต่ถ้าเราจะไปหาซื้อกินได้ตามที่แช่แข็งมีนะคะมีขายนะแต่ว่าส่วนใหญ่จะมาจากที่อื่นมากกว่ามาจากประเทศอื่นมาจากอินโดนีเซียก็มีนะเคยเจอนะคะแล้วก็ มาจากโรมาเนียอะไรประเภทนี้เนาะ ซึ่งกบพวกนี้นะมันจะหากินได้ตามท้องถิ่นถ้าเราไปตามภาคเหนืออย่างมิลานนะคะเพราะว่าที่นั่นนะเขาจะปลูกข้าวกันมันจะมีนาข้าวเนาะมันก็จะมีกบค่อนข้างพอสมควรถึงไม่เยอะมากมายเท่าเมื่อก่อนแต่มันก็มีแล้วเขาก็มีฟาร์มนะคะที่เลี้ยงกบขายส่งตามร้านอาหารแต่ก็เฉพาะในท้องถิ่นคือถ้าอยากกินกบให้อร่อยจริงๆอ่ะในอิตาลีต้องไปภาคเหนือนะจะได้กินกบอร่อยแน่นอนแต่ถ้ามาถึงพวกเราก็แช่แข็งนะคะแต่ก็อร่อยเหมือนกันเพราะกบพวกนี้เขาบอกเลยการันตีเลยว่าเนื้อมันหอมหวานอร่อยมาก ป่ะเดี๋ยวเราไปลองกันเลย แหมพูดแล้วอยากกินกบที่ไทยแบบ น่องแบบน้องๆน่องไก่อะเนาะ พี่มิกกลับมาแล้วนี่เดี๋ยวให้ดมดมดีหอมไหม
Ciao.
อ้อนแม่อีกแล้ว อ้อนก็อยากกินอาหารนี่อาหารหมด ไม่ให้กินดูตัวสิเนี่ยกินเป็นเวลาสิ ไม่ต้องกินหรอกมารักกันรักกันนี่อะมาให้นั่งตักก็ได้ โอ้ยขยำขยำไม่เจ็บโอ้ย มานั่งดีๆนั่งดีๆลูก โธ่น่าสงสารจังเลย แม่ไม่ให้ผมกินข้าวครับ ก็ดูตัวดิเนี่ยทุกคนเห็นไหมจิโน่อ้วนนะเนี่ย โดนหมอบ่นทุกปีเลยอะน้ำหนักลดไม่เคยได้เลยกินจุมาก ไม่กินเยอะจัง เขาเคยเป็นแมวจรนะคะแมวจรเนี่ยแล้วยิ่งเป็นตัวผู้อะมันจะกินเหมือน ด้วยประสบการณ์ของเขาเนาะมันไม่มีวันลืมนะมันฝังลึกในใจว่าเขาเคยหิวโหยเนาะ กบที่เราหมักเอาไว้คนสักหน่อย แล้วก็เทแป้งข้าวเจ้าลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะทอดก็จะทอดทั้งหมดเลยนะ ส่วนหนึ่งก็จะกินแบบทอดนะคะอีกส่วนหนึ่งที่ทอดแล้วก็จะเอาไป ผัด คล้ายๆผัดฉ่าเนาะ ก็ผัดฉ่านั่นแหละแต่ผัดฉ่าแบบเครื่องไม่ครบนะคะ เมืองนอกนะหาส่วนผสมได้เท่าไหนก็เท่านั้น <laughs> แต่ก็มีกระชายพริกไทยนะคะพริกไทยอ่อนพระเอกของผัดฉ่าเนาะ น้ำมันร้อนอย่างเงี้ย ได้แล้ว ดูนี่ดิทุกคน ถอดแว่นก่อน แว่นอันนี้เป็นแว่นใช้สำหรับทำงานหน้าคอมหน้าจอโทรศัพท์นะไม่ใช่แว่นสายตาสายตากูก็ยังดีอยู่เลยโชคดี สายตายังไม่ยาวเลยนะ นี่ทุกคนดูดิ ขากลางเลยอ่ะ กินหน่อย น่อง ไม่หรอ
Mm.
อร่อยอ่ะ
Ok.
แล้วมันกินได้ทั้งกระดูกใช่ไหม
Ci dai della voglia, è solo un chilo, eh.
ได้ทั้งกระดูก หุงข้าวไว้ด้วยนะเนี่ย ใกล้ยังใกล้แล้ว เสร็จแล้วนะคะกบทอดจานเบ้อเริ่มเลย หอมมากบอนนี่ กินเปล่า คราวนี้ก็จะมาตำเครื่องสำหรับผัดฉ่านะคะกระเทียม กระชายเอาออกมาจากช่องแช่แข็ง แล้วก็พริกไทยอ่อน พริกไทยอ่อนแช่แข็งมันจะกลายเป็นสีนี้นะคะนี่ เอามาจากเมืองไทยนะเขียวๆสดๆเลยนะคะ อุ๊ย ปกติที่บ้านเราอ่ะเขาจะไม่เอามาตำเนาะเขาจะใส่กระชายหั่นฝอย แล้วก็พริกไทยอ่อนลงไปทั้งสดๆเนาะ แต่ว่ากุ๊กไก่ชอบมากอ่ะเพราะว่ามันถึงรสถึงชาติเข้มข้นดีมากเลยนะตำแบบนี้นะ ใส่น้ำมันนะคะ แล้วก็เครื่องผัดฉ่าใส่ลงไป ผัดจนเริ่มเหลืองหอมนะคะ เราจะปรุงรสเลย ใส่น้ำปลา ซอสหอยนางรม แล้วก็น้ำนะคะ ใบมะกรูดนะคะ จากช่องแช่แข็ง พริกไทยอ่อน พริกขี้หนูหั่น แล้วก็กบทอดของเรา น่ากินหอมด้วยอะ กับข้าวเราเสร็จหมดแล้วนะคะ กบทอดกระเทียม แล้วอันนี้ก็กบผัดฉ่า แล้วก็ยังมีผัดผักด้วยนะคะ กินข้าวกินข้าว ข้าวหอมมะลิ
Mangiamo, mangiamo.
ร้อนๆค่ะ วันนี้พี่มิกไม่กินช้อนไทยนะ พี่มิกบอกว่าวันนี้จะใช้ส้อม เพราะว่ามีผัดผักนะคะ ตักง่าย ปกตินะอาหารไทยของพี่มิกนี่ต้องมีช้อนสั้นนะคะ แล้วอันนี้ก็ยาขาดไม่ได้ และไม่ได้ชีนะ
Certo, la medicina ci vuole tutti i giorni. A quest'età qui bisogna continuare a pigliare sempre questa medicina qui io. Buono, eh?
อร่อยไหม
Dai.
กล้วยอยากชิมผักอันนี้มากเลย
Col pepe si sente, eh?
นี่ลองผักอันนี้อร่อยอ่ะ ชื่อผักอะไรไม่รู้มันเป็นผักของจีนนะคะ คนจีนที่อยู่ที่นี่เขาปลูกขาย กุ๊กไก่ก็รีบทำลืมถ่ายวิดีโอ มันคล้ายขึ้นช่ายแต่ว่าก็ไม่เหมือนซะทีเดียว เผ็ดไหม
Poi si sente,
ที่รัก
eh? Amore, Buono.
อร่อยนะไว้ส่งไปดูนะ
No, l'osso non si mangiano.
Ma questo sì, questo è molto croccante.
Se ti piace, io non mangio l'osso.
ก็ไม่ต้องกิน กินได้อันนี้ไม่กินได้
Vai, non voglio che.
แต่กระดูกใหญ่ๆอย่างเงี้ยกินไม่ได้นะแข็ง
Ecco qua.
หวานมาก ที่เรากินข้าวไม่รอลูกเพราะว่าลูกบอกไม่ต้องรอนะ เพราะลูกกลับเย็นมากนะคะ เนี่ยปกติเลยเวลาอาหารเย็นพวกเรานะตอนเนี้ย6 โมงกว่าๆแล้ว พวกเราจะกินข้าวกันประมาณ5 โมงเย็นนะทุกคนข้าวเย็นอะ ปกติก็กินไม่ค่อยพร้อมกันอยู่แล้วอะ น้ำหวานจะกินข้าวเลทมาก ประมาณทุ่มครึ่ง2 ทุ่มแบบเนี้ย เปิดประตูให้ลูกก่อน เชิญครับวันนี้มีเมนูเด็ดนะครับ
Ciao amore,
เจ้าอย่าบอกนะ
tutto a posto?
รู้เลยเมนูอะไรอ่ะ ไม่ใช่
โอ้โหคุณจะต้องชิมมันนะครับ
อ๋อ มีกระดูกมา
มีกินน่องมันดิกินตรงน่องมันอะ
หยิบมาแล้วอ่ะ อืม
หวานไม่เคยกินนะนี่ครั้งแรกในชีวิตของลูกนะ
ไม่เคยกิน
ที่กินกบ
ถ้าหนูกินหนูจะจำได้อะเพราะมันไม่ใช่สิ่งที่เราไปที่เคยกิน
ไม่เคยเพราะแม่เคยทำตอนที่ลูกยังเล็กอยู่เลยแล้วลูกก็ไม่ได้กินตอนนั้นลูกเป็นเด็ก
ไม่ก็แม่กับป้าพูดทุกรอบเลยเคยกินแล้วแต่จำไม่ได้ ไม่เคยกิน
ไม่แม่ว่าลูกไม่เคยกินป๊าอาจจะจำผิดแต่แม่ไม่ได้บอกลูกเคยกิน อันนี้คือมันแช่แข็งนะมันไม่ค่อยอร่อยเหมือนตอนสดๆนะ
อืม
<coughs> ถ้ามาสดๆแล้วมาทำกับข้าวนะ โคตรอร่อย
อร่อยกว่านี้เหรอ
ใช่เนื้อมันจะแบบว่าคล้ายๆเนื้อกระต่ายอะ คล้ายเนื้อกระต่ายเนื้อจระเข้อะไรประมาณนั้นบอกไม่ถูกอะ เนื้อปลาอะไรประมาณนี้บวกๆกันอะประมาณนั้นอะชอบไหมล่ะ
อืม
Buono quel sapore. Eh?
กินไหมหรือจะกินคาโบนาร่า
กินคาโบนาร่าก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกินอันนี้ต่อ
Dopo senti bene.
โอเค
No, ma fagli mangiare la carbonara,
ลูกชิมอันนั้นด้วยชิม อันนั้นแซ่บมากป้าบอกชอบอันนั้นมากเลยลอง
dopo mangia questo.
อ๋อ
ชิมเลย
รู้รู้
ผัดฉ่ามันแซ่บ
อ๋อใช่ใช่รู้ใช่
มี ชิมผักอันนี้ดิผักนี้อร่อยนะลูก ผักของจีน
ว่าอะไรอันนั้นเหรอ
แม่ไม่รู้จำชื่อไม่ได้ละ ตกลงอร่อยชอบใช่ไหม
Ok, ok, ok.
ไปเลย
ชอบใช่ไหมลูก
เย้
Io guarda, tanto si può dire dopo,
ชอบชอบชอบ
no.
จริง
Ting.
อร่อยเหรอ
Mm.
คือถึงกบสดๆเนื้อเด้งๆเนาะที่บ้านเราอ่ะ เดี๋ยวไปไทยจะกิน พี่มิกจะเก่งนะ ไม่กินได้หมดเลย
No,
หนูก็กินงูน่าจะสัจเจ้าตงโคดอ่ะ
no, serpente è l'unica cosa che mi mangia.
งูนี่ยังไม่ได้กินนะ
Io ho assaggiato scorpioni, coccodrilli, che ti pare, ma il serpente non l'ho mai mangiato.
โรสโปอัง
Però, ecco, vedo. L'ova di formica, che so che è buono.
ไข่มดแดง เนื้อจระเข้ เนื้อแล้วก็จอกเทศสรุโซ
Struzzo è buono, struzzo è buono.
แล้วก็อะไร แมงป่อง คางคก Il topo no mi sembra sì
Sì, sì.
หนูก็กินแล้วเหลืองู สมัยก่อนบ้านเรากินนะแถวบ้านกูไก่สมัยนี้ไม่มีคนทำแล้วอ่ะ
ไม่หนูเห็นอยู่นะ แต่ เป็นแบบตามข้างถนนน่ะ
ไม่เอาเลย ไม่รู้อะ ถ้ามันหาคนทำไม่ได้ก็ต้องไปซื้อแบบนั้นให้ป๊ากินอะ ให้ป๊าลอง กูไก่พากินหมดนะเราแต่งงานกัน14 ปีกว่าแล้ว รู้จักกันมา15 ปีกว่า พี่มิกเนี่ย อาหารไทยนี่คือตะลุยพาตะลุยกินมาเยอะมาก กบนี่แบบ จิ๊บจ้อยเลยอะ เพราะชาวอิตาเลียนเขาก็กินกันเนาะ แต่เขาบอกสไตล์ไทยนี่แซ่บ เอาล่ะลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะนี่แหละเมนูกบของเราวันนี้ กบผัดฉ่าชนะเลิศ แท้ไม่อยู่เลยดูดิ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อร่อยป่ะคาโบนาร่า
อร่อย
ก็สูตรของแม่เห็นไหม
ใช่สูตรแม่สูตรแม่
ก็แม่เป็นคนปรุงเองอะ